สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงจะแจวมาอีกแล้วค่ะมุเจ้าค่ะ กับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาเนาะค่ะเนาะ วันนี้เราจะมีการขายกับข้าวนิดๆหน่อยๆผสมปนเปื้อเฮ็ดงานเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแอนสิบ่ได้อยู่โดนค่ะ แอนจะทำงานแป๊บๆแล้วแอนก็จะออกไปนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดนำค่ะ แล้วก็สิไปเตรียมอุปกรณ์ สาวอุดรสิไปเก็บเห็ดค่ะ อุปกรณ์น่ะ เตรียมเก็บเข้าคลังหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่กลับไปจากเมืองไทยแล้ว ตอนนี้เห็ดมันยังไม่หมด ก็เลยสิอยากไปเก็บเห็ดอีก ปั่นป่วนหมู่ อยากไปเก็บเห็ดน่ะแหมค่ะ ก็เลยสิเฮ็ดงานสักแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะออกไปหาอะไร แล้วก็สิไปเก็บเห็ดกันค่ะ เราจะมีคลิปเก็บเห็ดมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ก่อนที่สิหมดฤดูการเก็บเห็ดค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปดูการขายบุฟเฟ่ต์สักนิดสักหน่อยนึงนะคะ เห็นลูกค้ามาจอดรถแล้วค่ะ เบิ่งนิดๆหน่อยๆผสมทำงานกันไปแน่แล้วเราก็กลับบ้านกันนะคะ ลุยข้างในค่ะ
You'll be alright.
ทักทาย ให้ดอก อากาศข้างนอกนะคะเพื่อนๆคะ มาแอนสิพามาเบิ่งพริก แอนกลับไปบ้านนะคะ ดูค่ะ ลูกสาวออกดอกออกผลสุกหลายเลยเด้อค่ะ แต่ว่าแอนบ่ได้เก็บดอก ปล่อยมันสุก ปล่อยเพิ่นสวยงามอยู่แบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ลูกที่ยังบ่ออกก็มีหลายคือกันเด้ กลับมาจากบ้านนะ อุดมสมบูรณ์งามมากมายค่ะ เด็กๆเขาดูแลไว้ให้นะคะ เบิ่งค่ะ เด็กน้อยหอยสังเบิ่งดูแลไว้ให้ โอ้ย อากาศงามหลายค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝนบ่ได้ตกเด้อค่ะ ตอนนี้ฝนเหมือนกับครึ้มๆนะแม่ค่ะ ดอกไม้ดอกไหลข้างในกะสีโอเค ไม่มีดอกแล้วก็จะร่วงโรยลาตามกาลเวลาเนาะค่ะเนาะ อันนี้โลนไป อันนั้นกะสิคู อันนี้กะสิหาใหม่มาปลูกเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศน้อยๆหอยสังของเรานะคะ ขายไปเรื่อยๆค่ะ ไป เดี๋ยวแอนจะพาไปดู แอนได้ปูมาค่ะเพื่อนๆ ปูตัวใหญ่ๆ ต้มแล้วเรียบร้อยเด้ มาเบิ่งกันค่ะว่าสิเป็นตากินขนาดใด ไปค่ะ นี่ค่ะ มาดูกันนะคะ ได้จัดการต้มไปเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่งค่ะ ตัวใหญ่ๆ วางไว้หม่องนี้เลย แน่นแน่นหมู่เจ้า แอนกินไปแล้วนะครึ่งหนึ่งนี่ เพราะว่าต้มสองยกกว่าว่าสิแล้วหมู่เจ้า แล้วที่นี่ เพิ่นปูน่ะ เพิ่นแน่นคัก ไข่นี่เต็มกระดองแบบนี้เลยเด้หมู่เจ้า แอนสิเอามาให้เบิ่ง สาวอุดรน่ะบ่มีปัญญากินไข่ปูหมดอันหนึ่งเบิ่ง นี่ค่ะ กินไปได้ครึ่ง อุ้ย <laughs> น้ำเหี่ยค่ะ กินไปได้ครึ่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะ ส่วนอีกฝั่งนี้นี่ไข่เต็มเลยนะคะ กินบ่ได้ค่ะหมู่เจ้า แอนบ่ค่อยที่สิมักกินกับไข่ปงไข่ปูปานจั่งซี้แบบนี้เท่าใดนะคะ อย่างถามว่าปูตัวหนึ่งนี่แอนกินอะไร อย่างแต่ก็กินก้ามก้ามหนึ่ง แล้วก็กิน เขากินขาน่ะแหม แอนเป็นคนที่บ่มักกินของแบบนี้ค่ะ แอนสิเป็นคนที่มักกินแบบปลาร้า ปลาจ่อม ปลาแดก ปลาจั่งซั้น แต่ถ้าจะเป็นแบบนี้นี่คือแทบสิบ่แตะเลย ถ้าเป็นตำบักหุ่งจั่งซี้โอเค อันนี้นี่สิต้มไว้ให้เพิ่นซื่อๆ เด้นี่ เพราะว่าน้องแอนน่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิกินน่ะค่ะ แอนก็เลยให้เขาต้ม บ่แม่นแอนต้มดอกค่ะ ก็เลยเอามาให้หมู่เจ้าเบิ่ง มีแต่โตใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะหมู่เจ้า มีแต่โตใหญ่ๆ เอาไว้ให้เขา คันเขาสิกินเขาก็กิน เขาอยากเอาไปให้หมู่ให้เพื่อนก็แล้วแต่ แต่สำหรับว่าโตสาวอุดรน่ะ คือบ่กินแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ ตัวใหญ่จริงๆ เลยเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ เบิ่ง ก็อยากเป็นแบบว่าจั่งใดล่ะ คิดว่าสิกินได้อยู่ แต่ว่ากินบ่ได้นี่สิหลอยก้ามเขาอยู่ดอกก้ามหนึ่ง เบิ่งค่ะ ก้ามแต่ละอันนี่ก็แบบบักโสฤทธิ์โสเดชเลยเด้ นี่เบิ่ง เบิ่งแต่ละก้ามหมู่เจ้า ก้ามปูเด้นี่ เบิ่ง เบิ่งขาแต่ละขาค่ะ ขานี่ เบิ่งเนื้อค่ะ เนื้อนี่บ่แม่นน้อยๆ นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ แซ่บ แอนต้ม แอนใส่เกลือแบบหลายเลย ให้มันนัวๆ เลยแหมค่ะ แบบว่า ถ้าสมมุติว่าเขาบ่อยากตำน้ำจิ้ม เขาก็กินแบบนี้ได้เลย คือเพิ่นอยากตำน้ำจิ้ม เพิ่นก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดกิน เพราะว่าเป็นคนปรุงรสให้เขาแล้ว เขาก็จัดการ ปูตัวใหญ่ๆ นี่ เขาเอามานี่แบบสดๆ เลยเด้อค่ะนี่ แบบนิ่งกันจับปูลงหม้อนะแม่ค่ะ นี่ ฉันก็บอกว่าฉันสิเป็นคนปรุงหม้อ ฉันสิเป็นคนเปิดแก๊สกะนู่นนี่นั่น แต่ว่าอย่างอื่นก็เธอเฮ็ดเอา ก็สิประมาณนี้ สิได้แบบนี้เลยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เฮ็ดงานเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็สิคือว่าไว้นั่นล่ะค่ะ สิออกไปหาอะไรไปเก็บเห็ดหมู่เจ้า เฮาก็ปล่อยให้เด็กน้อยหอยสังของเฮาเฮ็ดงานต่อไป เฮาก็ปล่อยให้เขาอยู่คือเก่าเขานั่นล่ะ เฮากลับบ้านเขาก็อยู่ได้คือเก่า บ่เป็นอิหยัง ไปแล้วเนาะค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ แอนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ ซับสไครบ์ กดติดตามให้แอนนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ